ครับ เอส เค ครับ คลิปนี้เรามารีวิวตัวเทอร์โมมิเตอร์แบบวัดไข้นะครับ จริงๆเทอร์โมมิเตอร์ตรงนี้จะมีหลายแบบนะครับ อันนี้เป็นเทอร์โมมิเตอร์วัดไข้เนี่ยก็จะมีย่านการวัดที่แคบๆนะครับ อันนี้สเปคก็อยู่ที่ สามสิบสองถึงสี่สิบสองจุดเก้า องศาเซลเซียสนะครับ ซึ่งก็เพียงพอสำหรับใช้ในการวัดไข้นะครับ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ไอ้เจ้าตัวเครื่องมือตัวนี้ก็อาจจะยังไม่ได้ชี้ชัดนะครับว่าเป็นไข้หรือไม่นะครับ ก็ต้องทำการใช้เทอร์โมมิเตอร์วัดไข้ที่ใช้ในทางการแพทย์อีกครั้งหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นคล้ายๆกับว่าเป็นตัวชี้นำนะครับ เพราะว่าเราก็ไม่มีวิธีอื่นที่จะไปชี้นำได้นอกจากตัวนี้นะครับ ซึ่งเร็วนะครับ รวดเร็วแล้วก็ปลอดภัย เพราะว่าเราไม่ต้องไปสัมผัสนะครับ อันนี้เขาเรียกว่า non contact thermometer นะครับ โอเค ทีนี้เรามีไอ้เจ้าตัว thermocouple นะครับ ตัวนี้เป็นเทอร์โมคัปเปิลชนิด Type K นะครับ ซึ่งเป็นชนิดที่นิยมใช้ในอุตสาหกรรม มีความแม่นยำสูงมากนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นเทอร์โมมิเตอร์แบบเทอร์มิสเตอร์นะครับ ใช้ในตู้ปลานะครับ แล้วก็ตัวนี้เราเป็นเตาอบตั้งองศาไว้ที่ สี่สิบ องศา ตอนนี้เราจะทำการทดสอบไอ้เจ้าตัวเทอร์โมมิเตอร์ตัวนี้นะครับ ว่าช่วงอุณหภูมิเท่าไหร่ที่เขาจะเตือนขึ้นมานะครับ ตัวนี้จะมีอยู่ สาม โหมดนะครับ โหมดปกตินะครับ ที่เราเห็นตรงนี้เป็นโหมดปกติก็คือสีเขียวนะครับ ถ้าอุณหภูมิสูงขึ้นประมาณสัก สามสิบเจ็ดจุดห้า องศาเซลเซียสจะเป็นสีส้มนะครับ แล้วก็ถ้าเกิน สามสิบแปด หรือ สามสิบแปด ขึ้นไปก็จะเป็นสีแดงเตือนขึ้นมานะครับ ครั้งแรกที่เรากดนะครับ เขาก็ทำการเช็คหน้าจอนะครับ เขียวส้มแล้วก็แดงนะครับ คล้ายๆแยกไฟเขียวไฟแดงเลยนะครับ โอเค ตอนนี้นะครับ อุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ สี่สิบ กว่าองศานะครับ สี่สิบสอง สี่สิบสาม องศา โอเคนะครับ นี้เราลองยิงไปนะครับ กล้อง กล้องเห็นไหมครับทุกครั้งที่เรากดสวิตช์เปิดขึ้นมา เขาก็จะเขาเรียกว่าทำการ self check ตัวมันเองนะครับ เห็นไหมฮะ ตัวนี้อุณหภูมิที่เรายิงไปตัวนี้อยู่ที่ประมาณเรายิงอยู่ไกลนะครับ แต่เทอร์โมมิเตอร์เทอร์โมคัปเปิลเนี่ยไปวัดอยู่ข้างล่างนู่นนะครับ เพราะนั้นตัวนี้จะไม่ตรงกันนะครับตัวนี้อยู่ที่ สามสิบเจ็ดจุดเก้า นะครับ จะเป็นสีส้มนะครับ เห็นไหมพอขึ้นเกิน สามสิบแปด องศาเนี่ยเขาจะเป็นสีแดง เดี๋ยวเราถอยออกมานิดนึงนะครับ สามสิบเจ็ดจุดหนึ่ง นะครับ เราลองใกล้เข้าไป สามสิบเจ็ดจุดแปด ก็เริ่มเป็นสีส้มนะครับ พอเป็น สามสิบแปด ก็เป็นสีแดงแล้วก็มีเสียงร้องเตือนมาด้วยนะครับ อันนี้ก็จะใช้ในการสแกนนะครับ เพื่อความรวดเร็วนะครับ เวลาเราต้องการที่จะวัดไข้แบบรวดเร็วนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวที่ใช้ได้ ค่อนข้างดีนะครับ เพราะว่าตัวนี้เขาบอกว่า accuracy ของเขาเนี่ยก็บวกลบแค่ ศูนย์จุดสอง องศาเซลเซียสเท่านั้นเองนะครับ ซึ่งก็ค่อนข้างตรงนะครับ ก็จะทำให้เราทราบว่าบุคคลคนนั้นนะครับ มีแนวโน้มที่จะเป็นไข้ไหมนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็จะต้องทำการ ตรวจวัด confirm หรือยืนยันอีกทีหนึ่งนะครับ ด้วยเทอร์โมมิเตอร์ นะครับ ที่ใช้ในการวัดไข้ ซึ่งตัวนั้นก็จะมีความแม่นยำค่อนข้างสูงทีเดียวนะครับ โอเคครับ เอส เค ขอบคุณครับ สวัสดีครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะลองทดสอบเจ้าตัวเทอร์โมมิเตอร์วัดไข้นะครับ ระยะยิงนะครับตรงนี้อยู่ประมาณสักสามเซนนะครับ นะครับ อันนี้อยู่ประมาณห้าเซนนะครับ ยิงระยะยิงใกล้ๆนะครับ ก็จะมีความแม่นยำนะครับ อันนี้ยิงไกลออกมาก็จะวัดค่าได้เพี้ยนนะครับ ก็อยู่ไม่ให้เกินห้าเซนนะครับ ตรงนี้นะครับ นี่วัดได้ปกตินะครับ สามสิบหกจุดสี่ นะครับ เป็นปกตินะครับ โอเคครับ